เปิดวาร์ปสาวสวยที่นั่งข้างๆเจ้าขุน แท้จริงคือลูกสาวดาราดัง สำหรับน้องแตงโม ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แจง ปุณณสา ฉายแววความสวยมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าผิวขาวสูงหุ่นดี น่ารักสดใสมากๆ ถึงแม้ว่าน้องแตงโมจะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของแจ๊สชวนชื่น แต่ว่าที่ผ่านมานั้น แจ๊สก็รักและเอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆเลย แล้วล่าสุดแจงก็สุดภูมิใจหลังลูกสาวน้องแตงโมได้ไปออกรายการสามแซ่บ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของน้องแตงโมเลย แถมยังได้นั่งข้างๆเจ้าขุน จักรพัฒน์ลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อเจเจตรินกับแม่ปิ่นเกตมณี โดยแจงระบุว่าไปออกรายการคนเดียวครั้งแรก รอชมนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ รอดไหมรอชม แอดโพลิพัทจัดให้ แฮชแท็ก สามแซบ แอด ปุณณดา พร้อมยศ ใดๆคือน้องเจ้าขุนยิ้มละลายใจแม่มาก ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะมีผลงานอะไรร่วมกันหรือเปล่า ถึงได้ไปนั่งพูดคุยในรายการเดียวกันแบบนี้ แต่ที่แน่ๆ คือแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยออร่ากระจายของน้องแตงโมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะว่า สวยมาก แป๊บเดียวเองเป็นสาวแล้ว น่ารักน่าเอ็นดูเนอะโตไวจริงๆ น้องสวยน่ารักมาก ตอนนี้สวยแล้วจากเด็กน้อยเป็นเด็กสาว ต่อไปเป็นนางเอกนะคะแม่